สวัสดีครับ ต๋อมโกสัมพีนะครับ วันนี้ ผมจะมาแนะนำพระ เครื่อง ที่ผมเคยได้ เอาลงคลิปไปแล้ว นะครับ คือพระเครื่องที่ผมลงคลิปไปนั้น เป็นพระเครื่องที่ พระอาจารย์ท่านหนึ่ง ท่านได้มอบให้ก่อนที่ ท่านจะ เดินทางไปบวชนะครับ ก็มอบให้ผมมา ไม่น้อยกว่า5 ปีแล้วนะครับตั้งแต่ ท่านไปบวชก็ไม่น่าจะน้อยกว่า5 ปีแล้วนะครับ ที่ท่านให้มาก็ น่าจะมีประมาณ 10 องค์ประมาณนี้ครับ ที่ ผมเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูนะครับที่ท่านให้มา นี่นะครับองค์แรก นะครับหลวงปู่ทวดนะครับ เหนือว่านนะครับหลวงปู่ทวด แล้วก็ องค์สองที่ท่าน อาจารย์ท่านไปบวชเป็นพระแล้วท่าน มาก็คือ หลวงปู่เหรียญนะครับวร ลาโพนะครับ แห่งจังหวัดหนองคายนะครับ แล้วก็3เป็นพระรอดนะครับพระรอด น่าจะเป็นกุมหาวันที่ผมเคยลงคลิปไปแล้วนะครับ 4พระร่วงนะครับพระร่วงหลังลางปืนนะครับ 5พระกุณาดูลนะครับพระกุณาดูล พระอรหันต์กุณาดูลนะครับ6อันนี้ก็เป็นพระกุณาดูลเหมือนกันครับพระอรหันต์กุณาดูล จะเป็นอันนี้จะเป็น เป็น เหรียญใหญ่นะครับ เป็นเหรียญใหญ่ แล้วก็6แล้วนะครับ7ก็จะเป็น พระกริ่งนะครับพระกริ่ง อันนี้เป็นพระกริ่งที่ท่านให้มานะครับ8นะครับ อันนี้เป็น หลวงพ่อเงินนะครับเป็นหลวงพ่อเงิน ที่ท่านให้มา อีกองค์หนึ่งนะครับ8แล้วก็จะมีอีก หลายเหรียญนะครับแต่ว่า ผมก็จำไม่ได้ว่า อยู่ที่ไหนเพราะว่า เหรียญผมพระผมเยอะมากนะครับ ถ้าเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเยอะมาก ไม่น่าจะต่ำกว่า10 เหรียญนะครับ แล้วก็อยู่ บนหิ้งพระอีกนะครับ อันนี้แค่ เล็กน้อยนะครับ แต่ที่ผมจำได้เนี่ย ประมาณนี้นะครับแต่น่าจะมีอีก นะครับ แล้ววันนี้ผมก็ จะเอาพระที่ผมได้รับ ที่ท่านอาจารย์พระอาจารย์ ท่านมอบให้ผมมาให้ทุกท่านได้ชม นะครับ ได้ดู นะครับ ประมาณไม่น่าจะต่ำกว่า10 เหรียญนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะ เอาเหรียญ แต่ละอัน นะครับมาให้ทุกท่านได้ชม นะครับ แต่ ในครั้งหน้านะครับ แล้ววันนี้ผมก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม แล้วก็ถ้าผม <coughs> ขอโทษครับ และถ้าผม พูดผิด ประการใด นะครับก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และสุดท้ายนี้ผมก็ ให้ทุกท่านได้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับผม จะ มาแนะนำพระ ดีๆให้ท่านได้ชมอีกคราวหน้าโปรดติดตาม ชมนะครับว่าผมจะเอาพระองค์ไหนมาให้ทุกท่านได้ชมได้ดูกัน นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ